ฮะสิวเม็ดแรกของชีวิตยายป้าข้างบ้านเห็นต้องรอเราแน่ๆเลยอุ้ยทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
ยายเปียกมีน้ำปลาบ้านฉันยืมไหมน้ำปลาฉันหมด
ฮะพูดยังไม่ทันขาดคำมาทักกันเลยเหรอเนี่ย
ขอยืมน้ำปลาหน่อยขอยืมน้ำปลาหน่อย
โอ๊ยป้าป้าป้าไม่มีน้ำปลาไม่มีน้ำปลา
อะไรบ้านเธอรวยจะตายแค่น้ำปลาทำไมไม่มีขี้งกเหรอขอยืมน้ำปลาหน่อยขอยืมน้ำปลาหน่อยขอยืมน้ำปลาหน่อยไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ฉันหยิบเองก็ได้น้ำปลา
ไม่มี นี่ป้าของหนูก็หมดเหมือนกันป้าไปเอาที่อื่นก่อนใช้เกลือแทนก็ได้
โอ๊ยยี่เปียงเป็นไรเนี่ยแค่น้ำปลาก็ต้องงกบ้านเธอไม่เห็นเคยจะไม่มีอะไรเลยอยู่ดีไม่มีน้ำปลาได้ไงฮึเดี๋ยวขูดเอาจากเนื้อฉันแทนก็ได้
โอ้ยเกือบไปแล้วถ้ายายป้ารู้นะต้องล้อเรา3 วัน 7 วันกันเลยนะเลย
ยายเปียกนี่วันนี้ทำตัวประหลาดต้องมีอะไรแน่ๆเลยหรือจะมีขนมอร่อยแล้วไม่แบ่งเราขี้งกเลยเนี่ยยายเปียกเดี๋ยววันนี้เราต้องรู้ให้ได้ว่ามีความลับอะไร
ยายป้าต้องไม่ยอมล้มเลิกแน่ๆเลยจะต้องมารู้ให้ได้ว่าเราเป็นอะไรแง่ๆเราเอาอันที่ใหญ่สุดมาเลยดีกว่านี่ ต้อง ใช้อันนี้ ลองสิปิดสิวกันเลยนี่ ยายป้าจะได้มองไม่เห็น ปิดอย่างนี้ เรียบร้อย
ยายเปียกมีความลับอะไรนะฉันต้องรู้ให้ได้
แค่นี้ก็คงไม่สังเกตแล้วแหละติดอีกข้างหนึ่งจะได้แบบจะได้ไม่ต้องสงสัยไม่เอาลายนี้ดีกว่าเอาลายนี้ดีกว่า นี่
ยายเปียกทำอะไรยุกยิกยุกยิกหันหลังซะด้วยมองก็ไม่เห็นต้องมีอะไรใหม่ๆเด็ดๆมันเล่นคนเดียวแน่ๆเลย
สีเหลืองสวยกายนี่ล่ะจะได้หน้าตาเหมือนมินเนี่ยนหน่อย สวยจังมินเนี่ยนฉัน
ยายเปียก
โอ๊ย
ทำอะไรกินอะไรอยู่หรอ
เจ็บโอ๊ยเจ็บป้าตกใจ โผล่มาได้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
เอ้าก็เห็นทำอะไรตะคุ่มตะคุ่มมุบมิบมุบมิบมีความลับเอ้ายายเปียกติดพลาสเตอร์เต็มหน้าเป็นไรเนี่ย
เจ็บ ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันก็แค่แฟชั่นหน้ายังสวยใสเหมือนเดิมค่ะ
แฟชั่นอะไรติดพลาสเตอร์ที่หน้าโดยที่ไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยมันฮิตสมัยฉันเด็กๆโบราณมาก
โอ้ my god เดี๋ยวก็ใส่ให้ฉันเลย
ไม่ต้องไม่ต้องฉันอยากจะทันสมัยมาติดอะไรเอาตอนนี้ไม่ได้มันโบราณฉันทนเห็นเธอโบราณไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันแกะให้นะเดี๋ยวฉันแกะให้เดี๋ยวฉันแกะให้
เดี๋ยวแกะเองก็ได้แค่ฝั่งนี้นะ
ทำไมล่ะงั้นฉันแกะฝั่งนี้ให้เธอก็แตะฝั่งนี้เดี๋ยวฉันแกะฝั่งนี้ให้มาเร็ว
ไม่ได้แฟชั่นของฉัน ฉันติดเองฉันก็ต้องแกะเองบ้าไม่ต้องมายุ่งหรอก นี่เห็นไหม ใสมากเลยใสจริงโอ้ยไม่มีอะไรเลยเห็นไหมไม่มีอะไรเลย ข้างนี้เหรอคะก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละ เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
ฉันมันเริ่มสงสัยตอนที่เธอถามทำเป็นแกะติดแกะติดนี่แหละมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มันไม่มีดูดีนะ
ฮะไหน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 
ไม่ให้
มาฉันแกะให้ฉันแกะให้
ฉันติด super glue ให้อยู่ถอดออกไม่ได้
ฉันแกะเอง
ป้าพอแล้วพอแล้วหนูปวดท้องหนูจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวหนูก็เข้าห้องน้ำป้าได้แหละกลับไปก่อนเดี๋ยวมันจะเหม็นบ้านมากเลยนะป้าถ้าเกิดป้าไม่กลับไปป้าจะสลบได้นะ
อี จะเข้าห้องน้ำจะเข้าห้องน้ำอีเหม็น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 อี
เดี๋ยวให้ของแถม
อี อีอีอีติดอีมาเปล่าก็ไม่รู้เอาไปอีเหม็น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 
โอ้ยเกือบไปเกือบโดนจับได้นะป้าคนนี้ยิ่งชอบอยากรู้เรื่องของเราอยู่จะทำไงดีนะ
เฮ้ยไอ้เปียกนี่ทำตัวมีพิรุธสุดๆเข้าห้องน้ำจริงปะเนี่ย จะต้องมีความลับอะไรแล้วมันหลอกเราแน่ๆเลยเราจะต้องไม่ยอมแพ้เฮ้อเป็นป้าข้างบ้านเราต้องรู้ทุกเรื่อง
โอ้ยยายป้าไม่อยู่แล้วทางสะดวกอากาศดีๆแบบนี้ออกไปเดินเล่นสักหน่อยดีกว่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้าเอ๋
โอ้ my god Oh my god Oh my god ป้ามาทำอะไรเหรอคะ
ฉันมาเดินเล่นเธอเป็นอะไรทำอะไรอะอยู่ดีตะกุยผมเด้งมาทำไมเนี่ย
ก็มันเป็นแฟชั่นใหม่ค่ะแบบว่าเห็นไหมคะ
แฟชั่นลุงหนวดเหรอฮะอะไรอุ้ยฉันว่าฉันเห็นอะไรแวบๆบนหน้าเธอนะ
ดูค่ะไหมคะเห็นไหมคะไม่มีอะไร
ฉันหมายถึงข้างนี้ฉันเห็นนะเมื่อกี้เนี้ยฮะ อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะไม่ได้เธอเป็นเพื่อนฉันฉันจะปล่อยเพื่อนฉันอะ
แป๊บนึงนะ
หัวกระเซาเหมือนคนบ้าแบบนี้ไม่ได้ฉันจะมัดผมให้เธอใหม่เองมาหันหลังเดี๋ยวฉันมัดผมให้ใหม่
ป้าไม่ต้องช่วยหนูแล้วค่ะหนูทำของตัวเองได้
ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไม่มีน้ำใจบ้านใกล้เรือนเคียงเธอช่วยฉันต้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วฉันก็ต้องให้ความปรารถนาดีแค่มัดผมแค่เนี้ยฉันทำได้
เดี๋ยว ป้า ก็ความปรารถนาดีของป้าไว้ตรงนั้นนะคะ
ฮะให้ฉันกองความปรารถนาดีของฉันไว้ตรงนี้พูดจาเหยียบย่ำจิตใจฉันมาก
หนูขอบคุณค่ะแต่วันนี้หนูไม่สะดวกจริงๆหนูขอไปฮัชชิลก่อนนะคะ โอเคค่ะหนูกลับมาแล้วหนูตรวจ ATK มาได้ผลบวกค่ะดังนั้น ป้าอย่ามาอยู่ใกล้หนูนะคะไม่งั้นหนูจะ
เด็กคนนี้เป็นโควิดค่ะจะมาจิ้วใส่ฉันด้วย
ป้าไปไกลๆหนูสิคะเดี๋ยวก็จะไม่ปลอดภัยนะ ไปแล้ว
โอ้ยโควิดโควิดวิ่งหนีก่อนหนีก่อนโควิดโควิดเอ๊ะหรือเป็นแผนโควิดที่มันต้องปิดหน้าด้วยน่าจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกฉันต้องไปแอบดูอีก
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาวิธีรักษาให้หายไปเลยถ้าเกิดป้าเห็นป้าร้อนแน่นอนอะตรงนั้นนั่นแหละผลไม้ตรงนั้นคงรักษาสิวของเราได้นี่ไงลูกนี้แหละน่าจะรักษาสิวของเราได้ออกมาก่อนเลย อึบอึบ ลูกอะไรไม่รู้แหละแต่ต้องเอาไปตำเอาก่อนนี่ด้วยนี่ด้วยใบไม้ต้องเก็บไปเพื่อใช้เป็นสมุนไพรไปเยอะๆเลยโอ้โหใครมากินต้นไม้ฉันเนี่ยเมื่อคืนฉันฝันถึงสูตรนี้อะเอามาผสมผสมกันแล้วน่าจะใส่กิ้งบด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 ให้ละเอียดโอ้ยบดเสร็จ ออกมาแล้วโหนี่ผสมไม่เข้ากันเลยออกมาฮ่าฮ่าฮ่าโอ้แบบนี้นี่แหละสูตรนี้ในฝันบอกว่าน่าจะใส่กิ้ง เอามาให้หมด ใบไม้น่าจะยังไม่พอไปเก็บมาใส่อีกดีกว่าใบไม้ใบไม้ใบไม้เฮ้ยแย่นี่เยอะๆเลย ลืมอะไรอีกไหมนะรู้แล้ว ก้อนหิน โอ้ก้อนหินไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย เสร็จแล้วนี่เอาแล้วเอามาทาหน้าเลย สิวต้องหายแน่นอนหน้าฉันต้องใสกิ้งสวยใสเหมือนเดิม
ยายเปียกทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อทำสปาอยู่เหรอป้าดูสิหน้าหนูสวยใส ผ่องเลยใช่ไหมล่ะ
ฮะยายเปียกเธอไปทำอะไรมาสิวขึ้นเต็มหน้าเลย
สิวโสอะไรเหรอคะป้าป้าอย่ามาหลอกหนูสิคะ
สิวจริงๆยายเปียกสิวขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูกระจกสิดูกระจกกระจกอยู่ไหนล่ะกระจกเธอมีไหมกระจกไหนยังไงกระจกกระจกเฮ้ย นี่ไงเอามาดู นี่
สิวเต็มหน้าเลยป้าทำให้หนูสิวขึ้น ป้าไม่ใจร้ายจริงๆเลยอะ
ยายเปียกเธอฉันรู้แล้วเธอเป็นไรเธอเป็นบ้า เธอเป็นสิวเองอยู่มาหาว่าฉันทำให้เธอเป็นสิวฉันยังไม่ทำอะไรยังไม่โดนหน้าเธอเลยฉันทำให้เธอเป็นสิวได้ยังไง
นี่ไงเธอดูหน้าฉันแล้วว้ายจะโทรหาตำรวจแล้วนะ
ยายเปียกใจเย็นใจเย็นอย่างเธอไม่ต้องโทรหาตำรวจเธอโทรหาศรีธัญญานี่เป็นสิวจนเพี้ยนไปแล้วอ่ะเนี่ยนี่ใจเย็นนะใจเย็นนะฉันรักษาได้ฉันมีวิธีเด็ดรักษาสิว
จริงหรือเปล่าคะป้าป้าช่วยหนูด้วยนะคะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
ใจเย็นใจเย็นมานี่มานี่มานี่ฉันช่วยเองนี่อะไรเนี่ยฮะเธอตำส้มตำกินเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ไงคะสปาของหนู
โหยเนี่ยพลาดแล้วสูตรเนี่ยมันใช้ไม่ได้ไอ้ลูกสีส้มๆเนี่ยมันเป็นผลไม้พิษใครทาก็สิวเต็มหน้าทั้งนั้นแหละแล้วอยู่ดีๆอ่ะเอามาทาใส่หน้าทำไม
ก็ตอนแรกอะหนูมีสิวอยู่1 เม็ดกลัวป้าล้อหนูก็เลยทำสปาที่หนูเห็นมาจากฝันหนูอะค่ะ
ตายแล้วน่าสงสารมามาเดี๋ยวป้าช่วยเองมันต้องใช้สูตรป้านี่ สาธุ นี่ยายเปียกที่เธอทำอ่ะมันก็ถูกเกือบหมดแล้วนะแต่เธออ่ะไม่ได้ขอขมาเจ้าพ่อสิว
ฮะต้องขอขมาเจ้าพ่อสิวด้วยเหรอคะ
ใช่สิดูหน้าฉันสิใสปิ๊งเกิดมาไม่เคยเป็นสิวเพราะฉันขอขมาเจ้าพ่อสิวทั้งเช้าเย็นมาสวดพร้อมฉันเจ้าพ่อสิว
เจ้าพ่อสิว
เจ้าแม่สิว
เจ้าแม่สิว
เจ้าลูกลูกสิว
เจ้าลูกสิว
ถ้าลูกช้าง
ท่านลูกช้าง
ทำอะไรลบหลู่ ต
ทำอะไรลบหลู่
ระกูลสิวทั้งหลายไป
ตะโกน
ตระกูล
ตระกูลสิวทั้งหลายไป
ได้โปรดให้อภัยลูกช้างด้วย
ได้โปรดให้อภัยลูกช้างด้วย
ขอให้ลูกช้าง อะไรเกิดอะไรขึ้น
แม่
ร้อนร้อน
ไม่ใช่ เมื่อกี้มันมีตัวอะไรเดิน
ไม่ใช่ขี้ทูบนะ
นึกว่าขี้ทูบหล่นใส่ไม่ใช่ใช่ไหม
ทูบหล่นใส่ป่ะร้อนเปล่าเอางั้นนั่ง
<laughs> แมลง
ทำไม พ่อสิวมา เอาถึงไหนแล้ววะ ขอให้ลูกช้าง
ขอให้ลูกช้าง
มีหน้าตาสวยใสสวยสดงดงาม
มีหน้าตาสวยใสสดสวยงาม
ไม่มีสิวไม่มีผดไม่ผื่น
<laughs> ไม่มีสิวไม่มีผมไม่มีผื่น
สาธุ
สาธุ
เสร็จแล้วก็มาปักทูบปักทูบปักนี้แหละ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะต้องมาเต้นถวายเจ้าพ่อสิวกัน
เฮ้
นี่มันไม่ใช่ท่าแบบนั้นเจ้าพ่อสิวอ่ะเราต้องท่านี้ นี่เงยหน้าขึ้นท้องฟ้าให้ท่านเห็นหน้าสวยๆใสๆเต้นเสร็จหน้าใสแน่นอน1 2 3ไม่เป็นสิวไม่เป็นสิว นี่หัวเราะอะไรยายเปียก
ไม่เป็นเสียว
ไม่เป็นสิวไม่เป็นสิวขอสวยๆใสๆไม่เป็นสิวไม่เป็นสิวขอสวยๆใสๆไม่เป็นสิวไม่เป็นสิวขอหน้าสวยๆใสๆไม่เป็นสิวไม่
โอ้ my god ป้าหนูรู้สึกว่าอะไรโดนหน้าหนูอะ
เป็นสิว ฮะอุ๊ยยายเปียกนี่ไงฮะ
โอ๊ยเป็นหัว
ห น้าเธอกลับมาสวยใสเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมล่ะโอ้โห สวยใสไม่มีสิวเดี๋ยวฉันให้ดูกระจกนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โหหน้าใสแล้วขอบคุณมากเลยนะคะป้าทีหลังหนูจะไม่มีความลับกับป้าแล้ว
ไม่ต้องมีความลับหรอกมีอะไรเดี๋ยวป้าช่วยเองไม่ต้องกลุ้มใจไปอยู่คนเดียว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ